โอเค ทีนี้ step 2ครับ keyword สำคัญของการประเมิน FMEA ครับ จะอยู่ที่ step 2 3 และ 4 นะครับ 2 3 4 นะฮะ จะเป็น step ที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ step ที่2นะฮะเรียกว่า structure analysis นะการวิเคราะห์โครงสร้าง การวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ มันจะมีอยู่ 3 คำ process item นะมันจะมีอยู่ 3 คำนะครับ process item process step นะและ process work element นะครับ process step เราจะคุ้นกับคำว่า process flow chart นะครับ ทีนี้ 3 คำนี้คืออะไรนะครับ อาจารย์ขอแยกออกมาให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ นะครับ ให้ทุกท่านนึกภาพตามเนาะ นะ ช่อง 2.1 ครับ 2.1 process item นะครับ คุณอาจจะดูในส่วนของแบบฟอร์มตามไปด้วยนะครับ ดูในส่วนของแบบฟอร์มตามไปด้วยนะ process item ครับ ก็คือชื่อชิ้นงานที่เราจะทำการประเมินนะครับ สายการผลิตหรือ part name ที่เราจะทำการประเมินนะครับนะชื่อ part ของเราเนี่ยเองครับ อาจารย์ยกตัวอย่างตัว hinge sub assembly ครับ บานพับประตูรถนะครับ ให้คุณนึกถึงรถยนต์เนาะประตูรถกับตัวโครงรถครับ มันจะมีตัวเป็นบานพับงองอนะครับ เหมือนบานพับประตูบ้านนะครับ อารมณ์เหมือนกันเลยนะจะเป็นตัวยึดระหว่างประตูรถกับโครงรถนะครับ ซึ่งกระบวนการผลิตบานพับประตูรถ อันนี้อาจารย์ยกมาเฉพาะในส่วนของกระบวนการผลิตเนาะหนึ่งครับ มีการปั๊ม สองเอางานที่ปั๊มมาทำการเชื่อม welding สามครับ เอามาทำสี EDP ครับ เพื่อป้องกันสนิม นี่คืออะไร นี่คือ manufacturing process ของกระบวนการของงาน hinge ของงานบานพับประตูนะครับ ประเด็นก็คือนะครับ ทุกกระบวนการผลิตนะครับ คุณต้องเขียน process work element ปัจจัยการผลิตนะครับ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างในส่วนของ process ปั๊มเนาะ process work element นะฮะหรือส่วนประกอบการผลิตหรือปัจจัยการผลิตนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ 3M บวก 1E นะครับ M ที่ 1 ก็คือ M man คุณต้องมีพนักงานปั๊ม M ที่ 2 นะครับ นะ M machine บวกกับ tooling นะครับ บวกกับ tooling เนาะคุณต้องมีเครื่องปั๊ม มีแม่พิมพ์มีน้ำมันหล่อลื่นเพื่อป้องกันงานแตกนะครับ และ M ที่ 3 ครับ M material นะครับ M mat เนาะ ถ้าเป็นกระบวนการแรกของการผลิตครับ material คุณก็คืออะไร วัตถุดิบนะฮะที่เรารับมาจาก store แต่ถ้าสมมติเป็นกระบวนการเชื่อม welding ครับ mat ของกระบวนการเชื่อมคืออะไรฮะ material ของกระบวนการเชื่อมก็คือ งานที่รับมาจากกระบวนการปั๊มนั่นเองครับ ก็คือ part ที่รับมาจากกระบวนการปั๊มนะครับ นะ ดังนั้นถ้าคุณเลือก process ผลิตที่ไม่ใช่เป็นกระบวนการแรกนะครับ material ของกระบวนการของคุณก็คือ งานที่รับมาจากกระบวนการก่อนหน้านะครับ แต่ตัวอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์เลือกกระบวนการปั๊มเนาะดังนั้น material ก็คือเหล็กคอยวัตถุดิบนะครับ ส่วน E environment นะครับ ก็คือในส่วนของโรงงานนะสถานที่ผลิตครับ ถ้าคุณมีการควบคุมอุณหภูมิความชื้นของรายการผลิตนะสภาพแวดล้อมก็เกี่ยวข้องด้วย แต่สังเกตนะครับว่ากระบวนการปั๊มจะไม่มีในส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับ เนื่องจากว่ากระบวนไองานปั๊มเนี่ยนะเราปั๊มในพื้นที่โล่งๆนะเราไม่ได้มีการติดองค์ติดแอร์ต่างๆครับนะดังนั้นจะเกี่ยวข้องเฉพาะ 3M เท่านั้นนะครับ M man M machine บวก tooling และ M material นะครับ เฉพาะ 3M นี้นะฮะส่วน M method นะครับ M method นะครับ กับ M อีกตัวหนึ่งนะฮะ กับ M measurement นะครับ M method กับ M measurement สองตัวนี้นะ มันจะไปอยู่ในขั้นตอนที่ 4 ครับ M method กับ M measurement จะอยู่ใน step ที่ 4 นะครับ step 2จะเป็น M man M machine และ M material เท่านั้นนะครับ ดังนั้น การวิเคราะห์โครงสร้าง step 2นะครับ ทุกกระบวนการผลิตของคุณ คุณต้องมาเขียน ปัจจัยการผลิตนะครับนะ ทุก process นะ แต่ให้เขียนแยกกันนะครับ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างของ process ปั๊มนะครับ ดังนั้นในส่วนของ process ปั๊มนะครับ เวลาคุณลงข้อมูลนะครับ คุณก็จะวิเคราะห์แยกของแต่ละ process เลยนะ ในแบบฟอร์ม step 2ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างเนาะตัวอย่างของกระบวนการปั๊มนะครับ นะครับ เห็นไหมมี อันนี้ M man อันนี้ machine บวก tooling อันนี้ M material นะฮะเป็นงานบานพับประตูครับ โอเค ทีนี้ฟังโจทย์ดีๆนะครับ ให้ทุกองค์กรนะครับ เลือกกระบวนการผลิตขึ้นมาหนึ่งกระบวนการหนึ่งกระบวนการเท่านั้นนะครับ นะให้เลือกกระบวนการผลิตที่มีความสำคัญที่สุดต่อองค์กรคุณ อาจจะเป็นปั๊ม อาจจะเป็นเชื่อม อาจจะเป็น ชุบ zinc plating นะหรือฉีดพลาสติกนะครับ หรือ die casting นะหรือ finishing ต่างๆนะครับ นะ milling ต่างๆเนาะเลือกมาหนึ่งกระบวนการนะครับ ให้เขียนนะครับในเวิร์กช็อปหน้านี้นะครับ ช่องที่หนึ่งคืออะไร ช่องที่หนึ่งก็คือชื่องานครับ part no นะครับ part no part name เนาะ ช่องที่2ก็คือนะฮะ process ผลิตที่เลือกครับนะเลือกหนึ่ง process นะหนึ่งกระบวนการผลิตครับ เลือกมาหนึ่ง process ผลิตนะครับ แล้วก็เขียนนะครับว่า work element ของคุณครับมีอะไรบ้าง1 2 3 4เนาะ3 3M บวก 1E นะครับ ถ้ากระบวนการผลิตของคุณครับ มันมีห้อง clean room หรือห้องที่ต้องควบคุมอุณหภูมิความชื้นเนาะก็ระบุมาด้วยครับว่ามีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นด้วยนะครับ ดูตัวอย่างในหน้านี้นะครับ ดูตัวอย่างหน้านี้เนาะระบุแค่ต้องมีอะไรบ้างครับ ส่วนสเปคขนาดนะ รุ่นอะไรยังไม่ต้องนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับอ่ะอาจารย์ให้เวลา 10 นาทีนะครับ ให้ทุกองค์กรเลือกกระบวนการผลิตหลักของคุณ 1 กระบวนการ แล้วก็เขียน step ที่2นะดูตามตัวอย่างได้เลยครับนะติดตรงไหนนะทักมาถามได้ครับ โอเคอ่ะ10 นาทีนะครับลุย